สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กจ้า สวัสดียามสายๆนะคะ นี่ก็สิบโมงเช้าแล้ว เราควานโอ๊ตไปตัดหญ้านะคะนี่ ว่าไงโค้ก ฮะ หายใจคล่องหรือยัง เมื่อคืนก็นึกว่าแต่พี่ใหญ่นอนนี่นะคะ เมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาอ้าวพี่ใหญ่ไปอยู่หน้าบ้าน เพราะว่าหลับก่อนนะคะ เมื่อคืนนี้ควานโอ๊ตไปส่งกบ กลับมาห้าทุ่มกว่าๆมั้งเมื่อคืนนี้ นึกว่าแต่เอาพี่ใหญ่ผูกไว้ในนี้ หายใจสะดวกเลยใช่ไหมโค้กพี่ใหญ่ไปแล้ว พี่ใหญ่ไปอยู่หน้าบ้านแล้วอ้าว โอ้เอาหญ้ากินหมดเลยนะนี่ ตัดปลายหญ้าไว้นี่ดูรอยงา ดู งาถึงนี่เลยดูสิร่องรอยงา มาเอาหญ้านะคะนี่ โอ้ สุดยอดเลย เมื่อไหร่จะตกมันโค้ก โค้กว่าจะรีบไปไหนโค้กยังไม่รีบเลย โชคดีนะคะที่ได้ดินจากพี่ยากับพี่อุไรมา ถ้างั้นพื้นที่บริเวณนี้แฉะหมดไม่เหลือ ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับดินนะคะให้พลายโค้กให้เจ๊พรทิพย์ ให้ขนุนให้ทุกเชือกเลย ตอนนี้ก็เป็นแล้วนะคะของพรทิพย์เป็นแล้ว หมดแล้วดินหมดแล้ว ดินหายากไหมแม่ เอฟ ซี นับวันยิ่งแต่หายากนะดินนี่ต่อไปมีคะแนนได้แต่ก็ไม่มีปัญญาซื้อดินให้ซื้อดินได้เพราะว่าเขาไม่ขาย เพราะว่าเขาไม่ให้ไงเออ นี่เด็กดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อได้ยินแต่เสียง เอ็กเอ็กเอ็ก ก็เลยว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเอ็กทั้งคืนเลยนะก็นึกว่าแต่ ควานโอ๊ตมาให้สวัสดี ก็เลยถามควานโอ๊ตว่าเมื่อคืนเมื่อเช้าก็เลยถามควานโอ๊ตว่าคุณอนุนมันเป็นอีหยังได้ยินแต่เอ็กเอ็กเอ็กอยู่เป็นไรกลัวแม่วาดไงกลัวแม่วาดชนตูดไง เสียงเอ็กทั้งคืนเลย เนี่ยเด็กดื้อค่ะเด็กดื้อแม่แม่ เอฟ ซี หายตกมันแล้วแต่ไม่ให้ควานเข้าเลย อันนี้อ่า แจ้ง เอฟ ซี เน่เน่เน่ดูวะเตรียมจะโยนวะดูวะ อันนี้แจ้ง เอฟ ซี เออ งดดราม่านะคะแม่แม่ เอฟ ซี เราไม่ได้ อ่าทรมานเขานะคะดูวะดูวะดูวะ ว่าจะแก้เชือกให้เองไม่แก้แล้วอยู่อย่างนี้เลย โยนดีนักดูวะ วาดจัดการมึงวาด ดูวะ ดูวะ เออ เนาะ ไม่ ว่าจะแก้เชือกให้เองหยุดแก้แล้วอยู่อย่างนี้เลยเป็นเดือนเลย โยนดีนักโอ้ยอานนท์ อานเอาแน่นะไหม ไม่แก้ก็อย่ามาพูดขนุน ไปข้างหลังดีกว่า งดดราม่านะคะไม่เมซีช้างไม่ให้ควานเข้า เราก็เลยมีวิธีการแบบนี้สั่งสอนบ้างนะคะนี่ไม่ถึงตายนะคะไม่ถึงตาย ไม่มีร่องรอยบาดแผลนะคะไม่ว่าอ่า ตรงงงตรงงวงตรงขาอะไรเราไม่ได้ทำร้ายเขานะคะนี่ช้างไม่ให้ควานเข้าเราก็เลยต้องมีวิธีการแบบนี้สำหรับพลายขนุน เขาเรียกว่าอะไรนะ ช้างวัยรุ่นแม่แม่ เอฟ ซี อายุสิบเก้าปี บทเรียนเขาเยอะมากเลยขนุนขนาดควานโอ๊ตยังบอก สุดยอดมากเลยขนุนควานโอ๊ตยังพูดเลย ไม่มีปัญหานะคะสำหรับขา ไม่กี่วันแล้วเขาก็ถอดออกแล้ว ไม่ถึงตายนะคะแต่ถ้าเราพลาดมานี้ ถึงชีวิตเลยจะบอกให้ พวกลูกสวย เชือกไม่ไม่สิหกเส้น ทั้งหมดสามเส้นนะคะนี่ จับคู่กันเป็นหกเส้น หกท่อนเลย เอาขนุนให้อยู่ไม่รู้จะอยู่ไหม อ่ะเห็นไหมดึงเชือกแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม ให้แม่วาดชนตูดเลยนี่ ฮะ เออตกมันดู ยกล้อแทงข้างบนนะคะนี่ยกล้อแทงข้างบนเลย ดูความ โหดของขนุนนะคะนี่ แต่ควานโอ๊ตก็ไม่ได้ นิ่งนอนใจไม่ได้ไว้ใจมากสำหรับขนุนทุกๆเชือกแหละ ไม่ใช่เฉพาะแต่ขนุน ขนาดแม่ว่าไอ้เจ๊พลทิพย์นี้แม่ควานยังกลัวเลย เพราะว่านางพิการทางสายตานะคะนี่ นางอยากเวียงนางก็เวียงนะคะนี่ช่วงนี้ ช้างงงเง วาด ชนตูดอนุนสิวาด แต่ผูกไม่ถึงนะคะผูกไม่ถึง เมื่อวานเมื่อวานมาใหม่ๆนี้แม่วาดนี้ จะกัดหูขนุนเลยเมื่อวานนี้มาใหม่ๆนี่ จะกัดหูเลย ยืนข้างหน้าไม่ได้เลย ขนุนโยนดิน ขนาดควานโอ๊ตอยู่เขายังโยนนะ สมองจูนไม่ทันสมอ่าขนุนสมองจูนไม่ทัน บางครั้งก็จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง ธรรมดาไม่ไม่ซีรักวัวให้ถูก รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีนะคะนี่ อย่าให้เขาตีเราก่อนเราต้องตีเขาก่อน สำหรับพลายโค้กนี้ก็รู้นิสัยใจคอกัน เรียบร้อยแล้ว พี่ใหญ่แม่วาดพลทิพย์รู้นิสัยกันหมดแล้วเหลือขนุนนี่นะคะนี่ มาอยู่ด้วยสามปีกว่าๆแล้ว เอาเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียว จะไปอยู่เขาใหญ่บ่โน้นจะไปอยู่เขาใหญ่หรือจะไปอยู่ภาคใต้เนี่ยฮะ ดื้อนัก เนี่ยถ้าไม่ได้ดินนะป่านนี้แฉะมากแล้วนะเนี่ย เพราะว่าฝนตกน้ำไหลลง แฉะไม่เหลือ <coughs> มึง ลอยงาโคกสิเอาหญ้าหมดเลย ว่าแต่จะไม่ถึงไม่เหลือ ช้างมือยาวนะคะนี่ เอาได้หมด แค่นี้จิบจิบโคกว่า เออ หญ้าอยู่ตั้งตรงนี้นะคะนี่นี่ หญ้าอยู่ตรงนี้นี่ ดู ลอยงา กวาดไปหมดเลย นายแน่มากโคกนายแน่มาก ใช่ไหมหนุน นี่อากาศดีนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกแต่เช้าไปแล้ว เห็นบอล่ะเห็นบอน่ะ โยนอีกละโยนอีกละ นั่น เออ วันนี้เปิดตลาดเด้อแม่แม่ เอฟ ซี เปิดตลาดนะคะวันนี้ เปิดตลาดจ้ากล้วยกำลังจะสุกแล้ว เอากล้วยปลอบใจขนุนได้นะคะ โอวัด แทงตูดไปสิวัด เออโอ้ยแล้วเอาโมนี่นี่ไปแล้วเฮ้ย อยู่หน้าไม่ได้เลยโยนอย่างเดียว นี่พี่ใหญ่อยู่ทางนี้นะคะดี เอาพี่ใหญ่มาไว้นี่ก็ดีนะคะนี่ ถ้าผูกไว้เสากลางแล้ว ถ้าควานไม่อยู่แม่ควานก็ไม่กล้าไปโยนหญ้าให้ช้าง ปากกายางพาน ย่าน งาใหญ่โพด มาแล้ว YouTube มาแล้วพ่อใหญ่โอ๊ตมาแล้ว มาแล้วมาแล้ววันนี้ย่ามา โอ้ยยายังสิหายไปเนาะ ไปคุณเลยคุณนาอนุนคุณ ตบไปไหนมา ฮะ ย่าทำไมขี้เหร่แท้
เออเดี๋ยว
อ่ะพ่อเข้าร้านค้าอีกแล้วใช่ไหม ฮะ มองหน้าอีก โอ้ยหนวกหู อุ้ย สวัสดีจ้าบ
สวัสดีครับ
โอ้ไปโรงเรียนครับ วันนี้ให้พี่มี่พาไปตัดผมนะรู้ไหม ฮะรู้ไหม โยนวะนุนเข้ามาแล้วโยนเลย โยนเลยโยนเลย โอ้ปวดท้องแล้ววะ เอาอีกแล้ว <laughs> นุนว่า บอกเห็ดยังอ่ะนุนว่าโอ้ยบอกเห็ดยังเนาะ <laughs> อนุนว่ามาบอกเห็ดยังเนาะโอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ เป็นความผิดของแม่เองดูเลย เป็นความผิดของค่อยเองที่บอกพ่อใหญ่ออสใช่ไหมเนี่ย ให้แม่วาดตำดากเลยดิ เออ โอ้แม่วาดก็กลัว <laughs> แม่วาดก็กลัว เออ เออ แม่วาดว่าเอาไม่สวยมดแดงไปไกลๆหน่อยแม่วาดว่า <laughs> เออเสียงดีแท้ไหม เออ <laughs> ใช่จะขาด เอามันออกไปไกลๆหน่อยไม่สวยดี <laughs> โอ้ยเนาะ เออ <laughs> ต้องขอโทษหนุนใช่ไหมเนี่ยที่บอกพ่อใหญ่โอ๊ตเนี่ย